สวัสดีค่ะเด็กๆ พบกับครูได้อีกหนึ่งวันนะคะ วันนี้ครูได้เป็นตัวอะไรเอ่ย เห็นไหมเอ่ย ดูดิทายสิคะ ถูกต้องแล้วค่ะ ครูได้เป็นหนูนะคะ วันนี้ครูได้มีนิทานหนึ่งเรื่องมาฝากเด็กๆนะคะ เป็นนิทานมีชื่อเรื่องว่าพระคุณของแม่ค่ะ เชิญเด็กๆฟังได้แล้วค่ะ
ณต้นไม้ใหญ่ท้ายหมู่บ้าน โอ๊ย เบื่อเบื่อ ใช้ทำงานบ้านอยู่ได้ เดี๋ยวให้ไปล้างจาน เดี๋ยวให้ไปถูบ้าน อะไรกันนะกันหนา เบื่อเบื่อ ไม่เคยได้ไปเล่นกับเพื่อนเลย เบื่อจริงเซ็ง เบื่อจริงเซ็ง
เอ๊ะ เสียงอะไร ใครมาบ่นอะไรแถวนี้เนี่ย เข้าไปดูหน่อยดีกว่า อ้าว ต้นเองเหรอ เป็นอะไรล่ะ มาบ่นอะไรแถวนี้
ก็แม่น่ะสิครับ ชอบใช้ผมทำนู่นทำนี่ ผมเลยไม่ได้ไปเล่นกับเพื่อนเลย ผมเบื่อมาก
งั้นมาเล่นกับลุงไหม
ก็ดีครับ กำลังเซ็งๆอยู่เลย
เล่นแข่งกันถือก้อนอิฐ ใครถือได้นานที่สุดคนนั้นชนะ เอาไหม
ครับ
เอ้า นี่ก้อนอิฐ เริ่มเลยนะ พร้อมนะ
ครับ ผม ต้นกับลุงอิน แข่งกันถือก้อนอิฐ เวลาก็ดำเนินผ่านไปเรื่อยๆ แรกๆ ต้นก็ถือก้อนอิฐได้สบาย แต่เมื่อเวลาผ่านไป ต้นก็รู้สึกเหนื่อย เพราะว่าก้อนหินนั้นมีน้ำหนักค่อนข้างมาก จึงทำให้ต้นรู้สึกเหนื่อยและเบื่อ ลุงอินครับ พอเถอะครับ ผมถือไม่ไหวแล้ว พอเถอะ
ได้สิ งั้นเปลี่ยนมาเล่นกับลูกหมาไหม
ก็ได้ครับ
แต่มีข้อแม้นะ ว่าต้นต้องป้อนนมมันก่อน มันถึงจะยอมเล่นด้วย
ก็ได้ครับ
อ่ะ นี่นม
ต้นเริ่มป้อนนมลูกสุนัข แต่สักพัก ลูกสุนัขก็วิ่งหนี ไม่ยอมให้ต้นป้อนนม หยุดก่อน หยุดเดี๋ยวนี้ หยุดเดี๋ยวนี้ หยุดก่อน หยุดเดี๋ยวนี้ หยุดเดี๋ยวนี้ ลุงอินครับ ผมไม่ป้อนมันแล้ว มันซนเหลือเกิน มันไม่ยอมอยู่เฉยๆเลย ผมเบื่อครับ
เฮ้ย ต้นเอ้ย ลุงจะบอกอะไรให้ต้นฟังนะ รู้ไหมว่า กว่าต้นจะเกิดมา แม่ของต้นต้องอุ้มท้องต้นนานเก้าเดือน ทั้งวันทั้งคืน แต่แค่ก้อนอิฐก้อนเดียว ต้นยังยกได้ไม่ถึงครึ่งชั่วโมงเลย และกว่าต้นจะโตมาขนาดนี้ แม่ของต้น จะต้องอดทนเลี้ยงดูต้นมาตลอด แต่ขณะที่ต้น แค่ป้อนนมลูกหมาแค่มื้อเดียว ต้นก็เบื่อแล้ว เห็นไหม ว่าการเป็นแม่นั้น ลำบากมาก ตั้งแต่อุ้มท้อง และเลี้ยงดูจนกว่าจะโต การที่เราทดแทนบุญคุณด้วยการช่วยงานเล็กๆน้อยๆนั้นน่ะ ย่อมเทียบไม่ได้เลย กับพระคุณแม่ที่เลี้ยงเรามา รู้ไหมต้น
เหรอครับ ขอบคุณลุงอินมากนะครับ ที่ช่วยสอนผมทำให้ผมคิดได้ ต่อไปนี้ผมจะไม่ดื้อแม่แล้วครับ งั้นผมขอตัวกลับไปหาแม่ก่อนนะครับ ผมลาแล้วครับลุงอิน บ๊ายบาย
โชคดีนะต้น เป็นเด็กดีของแม่ล่ะ
อุ๊ย แม่กำลังตากผ้าอยู่ เข้าไปขอโทษแม่ดีกว่า แม่ครับ ต้นขอโทษนะครับ ที่ต้นดื้อแม่ ต่อไปนี้ต้นจะเชื่อฟังแม่ และช่วยแม่ทำงานบ้านด้วย ต้นรักแม่นะครับ
แม่ก็รักต้นจ้ะ แม่ดีใจนะ ที่ต้นคิดได้ ขอบใจมากนะลูก
และแล้วสองแม่ลูกก็เข้าใจกัน
เป็นยังไงกันบ้างคะ นิทานของครูดาสนุกไหมคะเด็กๆ นอกจากสนุกแล้วนะคะ ในเรื่องนี้เขายังสอนให้เด็กๆ รู้จักการตอบแทนบุญคุณคุณพ่อคุณแม่แบบง่ายๆนะคะ โดยการทำไมคะ ไม่ดื้อไม่ซนนะคะ เชื่อฟังคุณพ่อคุณแม่นะคะ และช่วยงาน ง่ายๆในบ้านนะคะ วันนี้ครูดาก็มีงานให้เด็กๆทำหนึ่งชิ้นนะคะ ให้เด็กอัดคลิปวิดีโอการช่วยงานในบ้านนะคะ แบบง่ายๆนะคะ และส่งให้คุณครูประจำชั้นดูนะคะ เด็กๆทุกคนทำได้ใช่ไหมคะ ถ้าทำได้ลองไปทำกันเลยค่ะ วันนี้ก็พบกับครูได้แค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ